เข้าสู่ช่องบ่าวนกครับ ไปครับ คนครับ ไปดูที่นาครับ สองคนครับ เสร็จอะไรหรือยังครับ คนครับ คนครับ เห็นตาครับ คนครับ นี่ครับ การทำนาครับ ต้องทำอย่างนี้ครับ คนครับ ให้อยู่ครับ คนครับ นี่ครับ มีนานครับ เพราะนั้นไอ้คานครับ มันขาดเป็นอย่างนี้ครับ เป็นก้านครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมก็ขุดไถตุยครับ นี่ครับ นี่ครับ การให้นั้นเอาทางนี้ครับ ที่ขุดครับ นี่ครับ คนครับ เคยเห็นตาครับ เขาอันขนาดนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ คนครับ นี่ครับ คนครับ ที่สีอดีตโคกรุ่นนี้ผมต้องทำอย่างนี้ครับ นี่ครับ ดูครับ สองขาครับ นี่ครับ ไปครับ นี่ครับ ดูครับ นานครับ นี่ครับ อันนี้นานครับ นี่นานน้อยครับ ทุกคนครับ ที่คาน ใส่คานแบบนี้ครับ นี่ครับ คนครับ นั้นคนนัดไหนครับ นี่ครับ ครับ ต้องเอาขุดดินใส่ปุ๋ยครับ ประมาณ 6 2 2 6 เป็น 18 18 ฟุตครับ ขังครับ นี่ครับ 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 ทุกคนครับ ไปครับ อายุอีก นี่ที่ครับ ไปครับ คนครับ นั่งพักอะไรนะ เขาคิดก่อนนะ นั่งพักอะไรนี่ หน้าข้างครับ ดูครับ หน้าทางเทินครับ ไปครับ ดูครับ เอาสอบอีกครั้งครับ นี่ครับ คนครับ ด้านหนึ่งแห่งครับ คนครับ หนึ่งสอบอยู่ที่ปากฝาครับ ครับ การให้น้ำนั้นอยู่ครับ น้ำให้หญ้าตายครับ ต้นหญ้าก็ตายครับ ขอทำนี้ครับ แต่นี้ครับ นี่ครับ คนครับ นี่ครับ เห็นหน้าหนวดอ้าง อ่านน้ำอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ สัญชาตญาณครับ นะครับ คนครับ ขอจบคลิปได้เลยครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ดูคลิปย้อนหลังให้ผมด้วยครับ ทุกคนครับ ครับ ทุกคนนะครับ บ๊ายบาย ให้มันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ